เรื่องราวผียายแหววเป็นยังไงบ้างคะพี่บี
เรื่องมันประมาณแบบโอ้โหตั้งแต่แรกๆสมัยแรกๆที่ผมแบบไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยครับอ่าก็มีครั้งหนึ่งผมไปชุมพรมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านโซนหนึ่งที่เขาก็มีปัญหาเขาก็เลยแบบว่าณตอนนั้นเขาก็แบบโอ๊ยต้องการแบบคนหมอผีไปช่วยหน่อยอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ก็ไปทีนี้มันจะมีภาคส่วนที่ก่อนที่ผมจะไปแล้วผมก็เขาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนก็คือว่าเขาบอกว่ามีมีบ้านหนึ่งเนี่ยมีคุณคุณยายคนหนึ่งยายแบบแก่มากแล้วแบบว่าเจ็ดแปดสิบอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ยังพอแข็งแรงที่จะทำนู่นทำนี่อยู่ก็หลักๆแกจะตกปลาปลามาเลี้ยงเลี้ยงชีพเลี้ยงคนในบ้านเนี่ยพอตรงนั้นก็เป็นคูเป็นคลองก็ว่าไปก็ไอจังหวะที่ตกปลาเนี่ยแต่ว่าคุณยายแกจะเว้นวันพระไว้วันพระแกจะไม่ตกปลาอืมด้วยความที่แกเชื่อเนี่ยแล้วก็มีอยู่ปีนึงเนี่ยคุณยายก็เอออยู่ดีก็อยากจะตกปลาแล้ววันนั้นเป็นวันพระซึ่งผิดปกติลูกก็อ่ะโอเคก็อยากตกก็ตกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เดินไปตก
อืม
ตั้งแต่ช่วงแบบกลางวันเช้าอะไรประมาณเนี้ยนะเสร็จแล้วถึงแบบกลางค่ำกลางคืนก็เอ๊ะทำไมยายแบบไม่กลับมา
อืม
คือแต่ก็เออเริ่มตามหากันอ่ะปรากฏว่าก็ไปเจอยายเนี่ยไปนั่งอยู่กับบ้านญาติที่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
อืม
ก็เป็นบ้านแล้วมีแคร่ข้างล่างอะไรเงี้ยเขาก็ไปนั่งแบบตรงแคร่นั่งนิ่งๆคนเดียวก็เลยเอ๊ะคุณยายเป็นอะไรไม่สบายหรืออะไรหรือเปล่าทำไมไม่กลับบ้านก็เลยไปตามกลับบ้านจังหวะที่ตามเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับก็ลากกลับมาแล้วยายก็ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็เดินเดินเดินไม่สนใจใครแต่ก็ดูแข็งแรงผิดปกติแล้วก็กลับมาที่หน้าบ้านตัวเองแล้วก็ไม่ยอมพูดกับใครแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยขึ้นไปไปขึ้นเข้าบ้าน
ครับ อืม
แล้วก็เอาผ้ามาห่มนอนเลย
อืม
เขาก็คงแบบอ่าตอนแรกก็ก็คงคิดว่าเอออาจจะแบบรู้สึกป่วยปวดหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
ครับ
ก็ไม่ได้แหวกกวนอะไรแต่แค่ช่วงพริบตาเดียวแค่แป๊บเดียวอาจจะแบบไม่กี่นาทีเนี่ยยายก็แบบสะบัดผ้าห่มแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บ่นว่าหนาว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 จังเลย
อืม
หนาวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็งงแต่แล้วยายก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็ไปนั่งที่แคร่เหมือนเดิมแล้วก็ไปนั่งสั่นอยู่แล้วบอกหนาวจังเลยหิวมากเลยทำไมพวกเองไม่เอาข้าวไม่เอาอะไรมามาให้
อืม ครับ
อืม
ทำไมไม่ให้เนี่ยทั้งหิวทั้งหนาวทำไมไม่มีใครสนใจทำไมไม่มีใครอุทิศบุญกุศลให้เลย
หือ
อ๋อ
นั่นแค่นั้นแหละพอมีพูดแค่นั้นแหละเขาก็เลยว่ามันไม่ปกติละ
อืม
ลูกเขาเนี่ยก็เลยไปตามคุณตาซึ่งเป็นสามีของของยายเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยคุณยายไม่ปกติละ
ค่ะ
คุณตามาเหมือนคุณตาจะรู้คุณตาก็เลยถามว่าเป็นใคร
อืม
ตะโกนถามยายว่าเป็นใครตอนแรกยายก็ไม่ตอบนายก็บ่นแต่แบบหนาวมากเลยหิวมากเลยก็เริ่มโกรธเกรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมทำไมไม่ไม่เอาข้าวให้กินทำไมไม่นู่นไม่อุทิศบุญกุศลมาให้ตาก็เลยด้วยความที่เขาก็อาจจะพอรู้เรื่องนี้บ้างเนี่ยตาก็ขึ้นไปบนเรือนแล้วก็บอกกับลูกสาวว่าให้ไปเอาธูปมา
อืม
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 เอาธูปมาแล้วอยู่บนเรือนนะครับก็บอกเอาไปเอาธูปมาจังหวะที่ไปหาธูปอยู่แล้วยายอยู่ข้างนอก
ครับ
ข้างล่าง
อืม
ยายก็ตะโกนขึ้นมาจะเอามาธูปเอาธูปมาทำไม
อ้าว
อืม
คือเหมือนได้ยินน่ะเหมือนรู้ว่าว่าจะเอาธูปอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็บอกว่ากูไม่กลัวหรอกเขาก็เอาธูปมาอยู่ดีพอเอามาปุ๊บก็มีการแบบโวยวายกันสักพักก็จังหวะนั้นผมก็ไปถึงพอดี พอผมไปถึงปุ๊บเนี่ย
เออ
มันก็มีปรากฏการณ์ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ยเหมือนมีใครสักคนเนี่ยออกจากร่างคุณยายไปเลย
อ้าว
อืม
เหมือนเจอพี่บีแล้วก็แบบ
อ๋อ
อ้าว ไม่อยากปะทะไปเลยดีกว่า งี้เหรอ?
ใช่ใช่ประมาณนั้นคือคือตอนแรกผมไม่รู้แต่ว่าตอนไปเนี่ยเราก็ได้ยินว่าเขาคุยกันอยู่ว่าเนี่ยเขาก็โวยวายกันอยู่ว่าเป็นใครทำไมไม่ยอมออกนู่นนี่นั่นเขาก็ตะโกนมากูชื่อแหววกูชื่อแหวว
อืม
แต่ยายไม่ได้ชื่อแหวว
อืม
ยายชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้คือพอไปถึงปุ๊บก็หลุดเหมือนเหมือนมีสักอย่างหลุดออกไปแล้วยายก็ล้มลงแบบนอนแล้วก็แบบเหมือนแบบเหนื่อยเพลียมากแล้วก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนั้นน่ะบ้านแรกเออเราก็เอ๊ะอะไรวะหรือว่าคืนตอนนั้นก็ยิ้มยิ้มย่องในใจว่าหรือเราพกของดีไป
อา
อ่าแล้วก็พกของดีแต่มันมีมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ที่เขาพูดขึ้นมาแล้วตอนแรกผมไม่ได้เอะใจอะไรเพราะเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
แต่เดี๋ยวจะรวบให้ฟังทีเดียวเสร็จแล้วเนี่ยในจังหวะที่เรากำลังจัดการกับบ้านเนี้ยก็มีเรื่องราวของบ้านที่สองที่ถัดออกไปแค่ประมาณสองสามหลัง
อืม อืม
ติดติดกัน
ครับ
ในในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแล้วก็เขาก็ไม่มีรั้วไม่มีอะไรนะครับก็มีโวยวายแล้วก็มีคนวิ่งมาตามบอกว่าหมอหมอไปดูหน่อยเนี่ยอีกบ้านหนึ่งเหมือนกันเลยสงสัยผีที่นี่ใจเฮี้ยนมากอะไรเงี้ยเข้าทุกคนไปหมดเลยเพราะว่า
อืม
อืม
อ่าเราก็วิ่งตามไปเหมือนเดิมเด้เลยครับแต่ก็ก็คือที่เห็นก็คือจะต้องเป็นคนแก่แบบแก่เลยอ่ะเป็นแบบคราวนี้ก็แบบเป็นอันนั้นยายอันนี้เรียกว่าย่าแล้วกัน
อืม
คุณย่าก็ก็อารมณ์เดียวกันเลยว่าอันนี้ไปนั่งคุดคู้อยู่ตรงใต้บันไดบันไดทางขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปนั่งคุดคู้แล้วก็โวยวายเหมือนเดิมเนี่ยหนาวมากเลยหิวมากเลยมารังแกกูทำไมทำไมต้องทำกับกูงี้ทำไมไม่อุทิศบุญให้กูอย่างงู้อย่างโวยวายโวยวายผมก็วิ่งเข้าไปเหมือนเดิมพอวิ่งเข้าไปจังหวะปุ๊บก็เหมือนหลุดอีกหลุดอีกครั้งที่สองแล้วก็เอ๊ะอะไรวะมันคืออะไรวะเราก็ได้ยินวรรคเดิมอีก แล้วเขาก็บอกว่าเขาชื่อแหววอีกแสดงว่า
อืม
ถ้ามันเป็นผีมันต้องเป็นผีตัวเดิม
อืม
อืม
อ่าเราก็เอ๊ะอะไรวะเอาแหววมาแล้วแหววสองละแล้วก็มีวรรคหนึ่งที่พูดเราก็เอ้ยเอะใจละสงสัยเรามีของดีชัวชัวเลย
<chuckles>
ที่คิดว่าอย่างนั้น
ช่วงนั้นก็คงจะ
เออ
มันต้องเหิมเกริมอะนะพี่ พี่บีนะ
ใช่ใช่ใช่เราคิดว่าเราเราแบบอาจจะมีแบบพระดีหรืออะไรเงี้ยหรือเราเราเจ๋งอะไรสักอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้
ครับ โอ้โฮ ความมั่นใจมาเต็มแล้ว บ้านหลังที่ สอง
เรารู้สึกว่าโอเคเขามาอีกบ้านหลังที่สามก็หันถัดไปคือต่อกันเลยอะครับพอหลังที่สามเหมือนเดิมเลยเขาก็วิ่งมาตามว่าไปแล้วยายแหววไปบ้านนู้นแล้วอย่างเงี้ยเราก็
ครับ อืม
อืม
ไป แต่ตอนนี้ก็คิดว่าไม่ได้ละถ้ายายแหววหนีไปอีกต้องมีบ้านสี่แน่นอน
อืม
เราก็เลยเอาธูปมาด้วยไงเพราะเอาธูปมาตั้งแต่บ้านบ้านบ้านแรก
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เอาธูปมาแล้วก็ระหว่างที่เดินไปอยู่เนี่ยก็ให้ทุกคนจุดธูปเลยจุดเสร็จเนี่ยคือคือถ้าใครเคยดูเคสผมจะรู้ว่าผมจะชอบใช้ธูปมาเป็นอะไรสักอย่างเราไม่รู้ว่าอ่ะก่อนจะถึงบ้านเนี่ยรู้แล้วเดี๋ยวยายแหววหนีก็เลยให้ให้จุดธูปเนี่ยคือจุดที่มันเป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะผมไม่
อืม
ครับ
ได้แบบไหว้เว้ยอะไรเงี้ยจุดแล้วก็ให้กระจายกันออกไปให้ชาวบ้านที่มาด้วยกันเนี่ยเออหกเจ็ดคนตอนหลังก็เริ่มมาเป็นสิบแล้วเพราะชาวบ้านก็แห่มาหมดให้ไปจุดธูปเอ่อเป็นดอกดอกนึงเนี่ยแล้วก็ล้อมรอบบ้านหลังนั้นไว้
อืม ครับ
อืม
เพื่อไม่ให้เขาหนี
หนี หนีได้ไหม?
ก็ไม่ได้คราวนี้พอจุดได้เสร็จเรียบร้อยนี่หนีไม่ได้แล้วพอเราเข้าไปก็เหมือนเดิมยายแหววโวยวายเหมือนเดิมว่าเนี่ยกูชื่อแหววนะเนี่ยกูทรมานมากเลยเนี่ยเนี่ยกูโดนทิ้งไว้เมื่อตอนงานทำบุญเดือนสิบ
อืม
อืม
แกบอกว่าแกโดนทำบุญเดือนสิบอะไรอย่างเงี้ยผมผมเข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนเป็นนิยายปรัมปราสักอย่างที่คนแถวนั้นเขาน่าจะเล่าเล่ากันจนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ไอ้เรื่องเรื่องเรื่องผียายแหววเนี่ย
ครับ
อืม
น่าจะเป็นแนวแนวนี้นะเรื่องบุญเดือนสิบอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่าเขาอะโดนทิ้งไว้ในน้ำน้ำไว้ในแบบงานบุญเดือนสิบแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบตะล่อมตะล่อมกันแล้วก็แบบทำไมเขาเนี่ยออกไม่ได้ไงเออจังหวะนั้นเขาก็พูดวรรคเดิมแต่คราวนี้รอบสามแล้วผมก็ฟังแล้วจนรอบสองรอบสามมาชัดเราก็แบบเอ๊ะมันเขาไม่ได้หมายถึงเราเขาไม่ได้กลัวเรานี่หว่าสิ่งที่เขาพูดขึ้นมาเขาบอกว่าอย่าอย่ามาแกล้งกูนะพ่อจอน
อืม
บอกว่าพ่อจอนจอนใช่เราพ่อจอนพ่อจอนพ่อจอนอะไรวะคือนั้นจะไม่รู้เรื่องจริง
จอห์น
ชอนไหนอะ
จอห์นไหนผมชื่อบี อือฮึ
ใช่เขาก็แบบเนี่ยพ่อจอนอย่ามาอย่ามาแกล้งอีฉันนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพ่อจอนพ่อจอนเราก็อ่าพ่อจอนก็พ่อจอนงงแต่ไม่เป็นไรเราคิดว่าต้องคราวนี้คือเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขาออกไปไหนไม่ได้แล้วเงี้ยผมก็เลยเอาธูปอันหนึ่งคือปกติง่ายๆพอลาคนแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายสุดเลยคือการเรียกสติให้เขากลับมาที่ร่างกายเขา
อืม
ครับ
ผมก็เลยเอาธูปจี้เขาเลย
อืม
อ่า
คือจะจริงไม่จริงไม่รู้อะแต่เวลาคนเจ็บแบบมันจะสะดุ้งเฮือกเลยเพราะว่ามันสติมันกลับมาตัวเองใช่ไหมครับ
อื
<chuckles> ชอบพี่บีจังเลย
ม
กลับมาเลย
กลับมาเลยกลับมาเป็นปกติแล้วยายแหววก็
<chuckles>
เอาเหรอ
ก็ไปแล้วพอพอมันมีจังหวะตรงนี้นิดนึงว่าพอยายแหววออกเนี่ยมันมีเหมือนคล้ายๆคนที่อยู่แถวๆนั้นที่อายุมากๆอาจจะมีอาการเหมือนเหมือนจะโดน
เข้าเหรอ
คือคือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเหมือนจะโดนเข้าอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ครับ
เราก็เลยโอโอเคคือณตอนนั้นน่ะมีคนบอกผมแล้วว่าพ่อจรที่ว่าเนี่ยคืออะไร
อืม
อืม
แล้วก็เล่าให้ผมฟังว่าทำไมผมถึงมีพ่อจรมาด้วยอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยอ๋อโอเคก็คือนึกถึงพ่อจรเนี่ยแล้วก็บอกว่าไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแล้วก็เลยผมก็บอกให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเอ่อแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับกับยายแหวว
อืม
เพื่อให้ยายแหววได้ไป
ครับ
อ่าแล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกดีประทับใจที่ว่าพอทุกคนตั้งจิตว่าเออแผ่เมตตาไม่ได้รังเกียจไม่ได้โกรธไม่ได้จะแบบฆ่าไม่ได้จะไล่อะไรเงี้ยแต่ว่าให้ส่งส่งไปให้สู่สุคติอะไรประมาณเนี้ย
อืม <clears throat> ค่ะ
ก็จบเลยก็แบบมันเป็นอะไรที่แบบเราก็รู้สึกว่าชาวบ้านก็จะบอกโอ้ยตอนที่อยู่ดีฟ้าก็สว่างมีแสงวาบอะไรอย่างเงี้ยที่ผมไม่รู้นะ
อืม
อืม
แต่มันก็แบบเหมือนกับวูบแล้วทุกอย่างก็จบแบบง่ายมากเลย
อืม
ก็ดูแบบโอเคเรื่องของเรื่องก็คือว่าตอนที่ผมไปชุมพรใช่ไหมครับพอมันไปถึงปุ๊บเราก็ไปครั้งแรกเราก็ไม่รู้จักอะไรใครเลยอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ไปเย็นๆแล้วเรารู้ว่าเดี๋ยวจะจะต้องมีไปเคสแบบช่วงค่ำๆใช่ไหมฮะเราก็มีเวลาเราก็เลยแบบแวะไปไหว้พระก่อน
ครับ
เข้าวัดแต่เราก็ไม่รู้จักเลยก็ถามเขาก็บอกเอ้ยต้องไปวัดนี่แหละวัดดอนรวบแล้วก็ไปไหว้แบบปกติแบบไม่ได้รู้ไม่ได้สนใจอะไรเราก็แค่ไปไหว้ที่เอ่ออะไรนะพระที่อุโบสถอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จอะไรเงี้ยก็เลยมารู้ว่าวัดดอนรวบเนี่ยมีพระรูปหนึ่งที่เก่งมากๆระดับประเทศเนี่ยชื่อหลวงพ่อจร
ครับ
อืม
อืม
ผมว่าถ้าคนชุมพรหรือใครที่แบบเล่นพระอะไรอย่างงี้ก็น่าจะรู้จักนะว่าหลวงพ่อจรนี่แบบโคตรดังอ่ะจริงๆ
อืม
ค่ะ
เขาดังมากอ่ะดังแบบ
สายเกจิประมาณนั้นต้องรู้จักแน่นอน อะไรงี้
ใช่ใช่แล้วก็ก็พระคงพระเครื่องคงจะดังเนี่ยมันแต่ผมผมไม่มีนะผมรู้จักเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเออเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยไปกราบท่านเป็นศิษย์
ไปกราบ
ใช่ไปกราบหลวงพ่อจรตั้งแต่สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ท่านเสียไปนานแล้วนะ
อืม ครับ
เออแล้วก็เหมือนกับก็คือท่านเป็นหนึ่งในศิษย์สุดยอดแบบอาอาจารย์พระอาจารย์ที่แบบมีแบบวิชาอาคมแห่งสยามอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนก็จะมีการเออเขาเรียกไงนิมนต์พระที่แบบว่าเก่งๆทั่วประเทศมาอะไรเงี้ยครับที่วัดบวรเนี่ยก็จะมีที่เรารู้จักกับหลวงปู่สุขอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
พระความขำเท่าหลวงพ่อกันหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อเงินแล้วก็มีเนี่ยหลวงพ่อจรด้วย
อ
อ
หนึ่งสิบ
ื
ื
ม
ม
ณตอนนั้นนะเราก็ไม่รู้จักอะไรเราก็เลยอ๋อโอเคคือที่ไปเนี่ยเขาไม่ได้กลัวอะไรผมเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย
อืม
แต่แต่เป็นเพราะว่าเราไปกราบที่นั่นก่อนแล้วก็อาจจะเอออะไรเงี้ยแล้ว
บารมีท่านอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราก็ไม่รู้นะ ใช่บารมีท่านก็คงมาช่วยอะไรเงี้ยนะบารมีท่านนะท่านไม่ได้มาช่วย
อา ค่ะ
ก็คือแบบเออก็เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันเป็นอะไรสักอย่างที่แบบเออเราเรียนรู้รับรู้ได้ว่าของเหล่านี้มันมีจริงพอจากนั้นเนี่ยก็เลยไปสืบค้นหากันมาว่าตกลงยายแหววเนี่ยคือใคร
ครับ
อืม
เออก็คือในในคนในหมู่บ้านก็บอกว่ายายแหววเนี่ยเป็นคนที่อยู่แถวนั้นแหละแล้วก็เป็นศิษย์วัดดอนรวบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนที่เข้าวัดดอนรวบเป็นปกติแล้ว
อืม
อืม
ก็เคยเคยแบบว่าเคยเจอเคยอะไรอย่างนี้กับกับกับหลวงพ่อจรอะไรอย่างนี้มั้งประมาณนี้นะผมไทม์ไลน์ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหลวงพ่อจรท่านน่าจะเสียแบบนานมากแล้วก่อนที่ที่ผมจะเกิดอีกอ่ะก็ก็คือแบบก็นั่นแหละอยู่ตรงแถวแถววัดนั่นแหละแล้วก็
ครับ
อืม
เกิดอุบัติเหตุในงานบุญเดือนสิบ
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตในน้ำตรงนั้นแล้วไม่มีใครรู้
อืม อ๋อ
จนแบบผ่านไปเป็นแบบหลายสิบวันแล้วก็มีคนแบบงมศพขึ้นมาอะไรประมาณนี้
อังคารคลุมโปง